นี่นะเจ้าพี่ปูไข่จะแกงสายบัว แกงส้มสายบัวนะเจ้าไข่ย่างแน่ไปกาดมานะเจ้าก็เลยแวะซื้อนะเจ้าสายบัวนะเจ้าวันนี้นะเจ้ามีคุณยายนะเจ้ามีอุ้ยเปิดมาขายพอดีเอียกะกะเดียวนะเจ้าพี่ปูไข่จะแกงสายบัวนะเจ้าแกงส้มใส่ปลากดซื้อปลากดตีกาดนะเจ้าหิมอิงฮันดีขนาดเลยนะเพราะอย่างฮุงโกเพราะว่าแม่น้ำอิงอ่ะเจ้าบ้านนะเปิ้นเอาเรือนะเจ้าไปออกหาป่าเลยนะเจ้าแล้วก็พอหาเสร็จแล้วอ่ะเจ้าบ้านเปิ้นก็จะเอาขึ้นมาขายเจ้าเอาขึ้นมาขายบนกาดให้นะกาดหิมอิงให้น่ะเอี้ยเขาก็จะได้กินป่าแบบสดๆเลยนะเจ้าจากแม่น้ำอิงเลยนะเจ้าปลากดตัวใหญ่ๆเจ้าก็เดียวนะเจ้าปีบุไข่นะเจ้าจะเอามาปลากดนะเจ้าเอามาแกงส้มเนี่ยเจ้าใส่สายบัวเนี่ยแล้วก็ใส่ผักกอมก่อให้น่าจะหอมขนาดเลยเจ้าแต่บัดเดียวนี่นะปีนี้นะใครอยากกินข้าวขนาดเลยเสียดายเจ้าเสียดายแบบมีมะกรูดเจ้ามีมะนาวเดี๋ยวว่าใส่มะนาวเนาะวันนี้ก็มีส้มปล่อยแน่ใส่มะนาวก็ได้เจ้าล้ำคือเก่าหิวอ่ะอืมเลิกการมาแบบได้ทรงหิวข้าวตลอดเลยเจ้า <laughs> มาแต่ว่าพี่ปูไข่นะจะมีผลไม้ที่บ้านตลอดเลยเจ้าบัวหิมะใครไปได้เลยพี่ปูไข่นะบัวหิมะส้มแอปเปิลชมพู่อืมชมพู่เนี่ยก็กรอบเจ้ากินผลไม้ตามฤดูกาลนะเจ้าผลไม้บ้านเฮานะเจ้าเนี่ยแม่อุ้ยนะเจ้าเปิดมาขายนะเจ้าพี่ปูไข่นะเจ้าชอบกินตัวก็ช่วยกันซื้อตัวเจ้าอืมกันเยอะไงก็กรอบเดี๋ยวกัดเข้าหมูก่อนนะตำสายบัวนะเจ้าตำให้ส้มตำนี่เจ้าแล้วก็กินดิบก็ได้เจ้านี่นะมันกับส้มตำกับล้ำนะเจ้าแต่อยู่ใครเจ้าชอบมาแกงแกงสายบัวแกงส้มสายบัวแบบเหนือเหนือแกงแบบเมืองเมืองนี่เจ้าไม่ได้แกงใส่กะทินะแกงเมืองเมืองเหนือเหนือเนี่ยเจ้าแกงใส่ห่านเนี่ยเจ้าเหมาะเจ้าช่วงนี้นะเจ้าก็จะได้กินปลากดบ่อยน้อยหนึ่งนะเจ้าแต่พี่ปูไข่ก็ชอบนะเจ้าเพราะว่าช่วงนี้ชาวประมงนะเจ้าเปิ่นออกไปหาปลาเจ้าที่แม่น้ำอิงฮะเนาะก็จะได้ปลากดเยอะพอเปิ่นหาปลาได้แล้วเจ้าเปิ่นก็จะขึ้นมาขายนะเจ้าบนตานะเจ้าตีกาทิมอิงฮะนะเจ้าเจ้าบ้านก็จะไปซื้อเจ้าเป็นปลาสดๆเลยนะเจ้าบางช่วงก็จะเป็นปลาปลาบอกเนาะปลาบอกลาบปลาบอกปลาในปลาเพี้ยมาอันแบบปลาบึกกับนี้เจ้าแล้วแต่ว่าช่วงไหนชาวประมงก็จะจับได้ปลาอย่างแล้วก็มาขายกันปลานิ้นปลาทับทิมปลาอย่างก็มีเจ้าอันเนี้ยเจ้าก็แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ว่าเปิ้นจะจับปลาอย่างนะเจ้าถ้าเปิ้นจับปลาอย่างได้นะเจ้าปีบุไข่นะเจ้าก็จะซื้อนะเจ้าเพราะว่าเป็นปลาแม่น้ำอิงเจ้าปลาสดๆเลยเจ้ามันตึงหวานเหมาะขนาดนะเจ้านั่นนะเจ้าแล้วเวลาเขาซื้อเนี่ยนะเจ้าบ้านนี่นะเจ้าเปิ้นก็จะมีกำลังใจเจ้าอย่ามังเตือนนะแม่อุ้ยเปิ้นเอาผักไปขายนะมันห้าบาทสิบบาทเนี่ยนะเจ้าอุดหนุนเปิ้นไปเถอะเจ้านะเจ้าเปิ้นกับปูคนเดียวเอกอะ ปลูกเสร็จเปิ้นก็เอามามัดนะเจ้า มัดใหญ่ๆนะเจ้าเนาะ เอามาขายหื้อเอียกะ สายบัวเอียเปิ้นก็เอามาขายเนาะ เปิ้นก็ลอกหื้อเรียบร้อยนะเจ้า ลอกใยลอกอะหยังหื้อเรียบร้อยนะเจ้า แบบเนี้ย ปี้ปูไข่ก็เอาแค่มาหักๆๆเฉยๆ เอามาล้างแล้วก็เอามาแก๋งได้เลยค่ะ ซาวบาทเจ้า พร้อมกิ๋นแล้วนะเจ้า เป๋นอย่างตี้มีความสุขนะเจ้า อยู่บ้านนอกนะ ค่าครองชีพมันก็บ่สูงตวยนะเจ้า ใค่อยากหยังเฮาก็ได้กิ๋น เฮาต้องกิ๋นง่ายอยู่ง่ายตวยนะเจ้า เฮาถึงจะอยู่บ้านนอกแล้วก็มีความสุขนะเจ้า แต่ถ้าหากว่าเฮาบ่ได้มีความคุ้นชินเกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆ ก๋านกิ๋นอยู่ ก๋านปรับตั๋วเอียก็ค่อนข้างตี้อาจจะแบบว่าบ่มีความสุขก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะเจ้า แล้วแต่ เพราะว่าแต่ละคนก็เติบโตมาในสภาพแวดล้อมตี้แตกต่างกั๋นนะเจ้า อันนี้บ่ว่ากั๋นนะเจ้า ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกั๋นนะเจ้า สุขแบบไหน ชอบแบบไหน ก็เลือกเอา เยียะเอานะเจ้า ไป อู้นักอู้หลายก็เดี๋ยวปี้ปูไข่นะเจ้า จะไปแก๋งส้มสายบัวแล้ว ใค่อยากกิ๋นข้าวขนาดเลยเจ้า ไป ไปเยียะกั๋น